วันนี้เป็นวันที่อารมณ์เสียมาก เป็นวันที่ผมแม่งโคตรเซ็งเลย อุตส่าห์ไลฟ์เกมนึงเสร็จแล้วจะมาไลฟ์เกมนึงคือเกมฟีฟ่าแต่แม่งแบบ ไม่มีใครเล่นด้วยเลยฉะนั้นมาระบายอารมณ์กับ Roblox กันอีกครั้งดีกว่านะ
New hair, new tee, new jeans, do you see? New hair, new tee, new jeans, do you see?
มีอะไรให้กูปวดหัว กูขอปวดหัวแล้วอุตส่าห์จะมาอัด footage ตึงๆ แม่งไม่ได้อัดเลยอด อันนี้คืออะไร ธุรกิจไม่ดี โอ้ยเคาน์เตอร์ไว้เคาน์เตอร์ไว้ เคาน์เตอร์ที่บ้าน เคาน์เตอร์ที่บ้าน มาเคาน์เตอร์ที่บ้าน โอ้โห ไปเคจำดู โอ้โห โอ้โห Call of Duty ที่บ้านมาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้กูได้เจิมแล้ว มา กูไปเป็น realistic shooter เรามาจำลองการอยู่แถวแถว พระประแดงพระประแดง Gaming นี่บอกเลยเกมนี้มันต้องยืนยันตัวตนนะครับ จำลองชีวิตการอยู่พระประแดงเนี่ยมีเอียงมีนี่นะครับ เปิดแฟลชเปิดไฟฉายปรับโหมดยิง เสียงสมจริงมากนะบอกไว้ก่อน นี่ครับเฮ้ยมึงคนบ้านไหนมึงคนบ้านไหน มึงคนบ้านไหนมึงคนบ้านไหน เออมึงคนบ้านไหนฮะ โอ้ย ใครขี่รถวะ มึงคนที่ไหนขับรถได้เดี๋ยวเราขับรถนะ ดีมากเกมมวยไม่มีชื่อ <laughs> มาเกมมวยไม่มีชื่อมา เฮ้ย เจ๋งว่ะนายเราอยากเล่นอ่ะมีคนไหนบ้างที่เราพร้อมจะได้อัด ชื่ออะไรนะเหยินโจ๊กเกอร์เยโดบิหลบนะนี่คือแม่ฮะผมอยากดูคู่เหยินโจ๊กเกอร์ที่บ้านขอมวยเด็ดๆคู่นึงดิ เอ้ยกูมาลัด เฮ้ย อะไรกันชิบหายหลบไงวะ มา เอ้ย กันยังไงวะอ๋อกด F กด F มาเลยมาเดี๋ยวกูดำซี่มาดิดิมาดิดิ โดนกูแก้บล็อกเดี๋ยวเข้าไปจ้วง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 ฮุกไป ไอ้บล็อกได้บล็อกบล็อก เอ้ยโดนฮุกโดนฮุกโอ้โหโดนตุ้ยโดนตุ้ยโดนตุ้ยกูตุ้ยคืนกูตุ้ยคืน หลบ หลบ เอ้ยกันได้ โอ้ไกลไกลละไกลกูใกล้แตกอะฮุกอ่ะมาแล้วต่อยตามต่อยตาม หนึ่ง combo หนึ่ง combo ต่อยต่อยตามกูเล่นมวยแบบเมเยอร์ฟอยแล้วกูจะเป็นฟอย ฟอยฟอยมานี่ฟอยมาฟอยมาแล้วฟอย กูใกล้ตายแล้วแต่กูยังฟอยนี่นะ เอ้ยหลบได้เหรอมึง กูเอ้ยเอ้ยกูจะล้มแล้ว โอ้ยกูจะล้มแล้ว เอ้ยแม่งโคตรเจ๋งโคตรเอาใจเลยว่ะวิ่งไปหาเลยอยากต่อยโอ้โหนักเลงนักเลงเต็มไปหมดมาเริ่มกันใส่กัน เอออย่าแจมอย่าแจมอย่าแจมมวยเถื่อนว่ะกูไม่เล่นละ แม่งแจม Roblox นี่แม่งสนุกตลอดเลยนะซิตี้บ้านน้ำไหมครับมั่วบ้านงานลองดูลองดู <laughs> อะไรวะเลือกอาชีพของคุณเอาเป็นดาราแล้วกัน <laughs> อันนี้คืออะไรวะเนี่ยแชทโลก คือเราต้องทำอะไรต่อ Objective เกมนี้คือทำอะไรคุณผู้ชมคือชีวิตมันสงบสุขเกินไปเลยต้องมาเล่น Roblox เนี่ย โอ้สนุกจังเลยกูทำอะไรเนี่ยอ๋อเราเลือกของมาใช้ได้ด้วยฟิตร่างกายอ่ะเอามา FiveM ที่บ้านพอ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 เฮ้ยเกมเอาชีวิตรอดเราไปดูดิเราจะเอาชีวิตรอดยังไงโอ้โหเจโดมี intro ด้วยง่ายเกม <laughs> เปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษให้กูเฮ้ยออกแบบ intro มาดีๆแม่งง่ายเกมเลยเฮ้ยเริ่มต้นว่ะเราเฮ้ยเกมแม่งรู้ได้ไงว่าเราต้องการสีผิวนี้เราอยู่มานานนะในเกม Survival เกิดมาก็ ตบหิน Minecraft ที่บ้าน <laughs> ง่ายเกมเลยแล้วต้นไม้แล้วต้นไม้แล้วต้องมา craft กันครับกด C แล้วเรา craft แล้วลากของใส่เลือกเรือ เลือกว้าว จริงจังไปไหน โอ้โห Survival จริงๆเออนั่นใครอ่ะนั่นใครอ่ะเมื่อกี้เราเจอคนนะเราเจอคนเฮ้ยนายเมื่อกี้ฉันเห็นนายอ่ะมีโอ้มี clan ให้จอยด้วยหิวอ่ะอยากกินสิงโตเว้ยมานี่มา เอ้ย เอ้ย เฮ้ยน่าจะสนุกทำไปเล่นไป ทำไปเล่นไป เอ้ยได้ว่ะ ก็ไม่เท่าไหร่ดีกว่า กูจะสร้างเรือทำไมวะเพื่อนเรามีเนื้อให้กินนะ อีท เฮ้ยเรากินเนื้อ อ้าวตายเลยว่ะเกมมึงเจ๋งว่ะ Ark Survival ที่บ้านไปเกมต่อไป Tunneler เกมใช้สมองเหรอจริงเหรอวะเฮ้ยจริงว่ะมันขึ้นอันแรกเลยว่ะ Tunneler เกมผีป่ะเนี่ย Play Chapter 1 Chapter 2ด้วยว่ะ เอาลองดูดิลองดู Portal ที่บ้านจะเป็นยังไงมันจะตึงขนาดนั้นเลย โอ้ Portal ที่บ้านจริงด้วยโอ้มีปรับเฮ้ยนี่กูซื้อเกมใหม่ปะเนี่ย ทำไมหน้า interface มันสวยจังวะ บ้าไปแล้วเกม Roblox เหรอเนี่ยกด Play Start จริงดิ เกม Single Player ว่ะมันเป็น story เราเหมือนเราโดนเฮ้ย เราตื่นขึ้นมา left control เฮ้ย จริงดิโอ้โห
Good morning.
ว้าวอย่าฟ้องนะกูบอกไปก่อนโอ้โหเจ๋งว่ะ
Before we start, it's important to understand that testing will be very dangerous.
อันนี้ก็เป็นเหมือนไอ้อะไรนะ ฮัล โหล โอ้โหเกม Roblox อะเนี่ย เอา นี่ตัวฉันเอง Pick up drop
Yes, believe in you.
เจ๋งว่ะวางตรงนี้ปั๊บ แล้วเราก็กดปุ่มนี้ เปิด portal เพื่อเข้าไปอีกฝั่งหนึ่ง
Yay! I knew you'd be able to do it. You may have already noticed History's short distance tunneling device. It's required to continue on to the next tests.
ทึ่งว่ะ กูโคตรทึ่งเลย ว่ะ
Most subjects may fear the
เดี๋ยวนะกูจะไปยังไงกูใช้ความคิดก่อนเปิดประตูนี้ ระหว่างที่รอมันหมุน รีบเข้าทันที ปั๊บ แล้วเราก็เดินเข้าประตูนี้ เพื่ออะไรให้กูมาทำไมเนี่ย เอาว้า ว
You did it! Rule 1. Contact with
พออยากเล่นก็ไปหาโหลดมาเล่นเอานะมี Only Up ที่บ้านด้วยเหรอ มึงแกล้งกูปะเนี่ยมีเหรอจริงดิฮะจริงดิ โม เฮ้ย Only Up ที่บ้านว่ะเฮ้ยจริงดิ มันจะยากขนาดไหนเชียวกูเนี่ยชอบเหลือเกินเกมแพลตฟอร์มเนี่ยขอดูสิแล้วเวลากระโดดล่ะทำไงไม่อ๋อไม่มีจับไม่มีจับ อ๋อทุกคนก็ชูมือขึ้นฟ้าไปเกมไม่มีจับด้วยโอ้โหเกมแม่งยากมีคลิกขวาไหมมีคลิกขวา slow ไหมอึด สบาย มี story ภาพอันนั้น checkpoint ป่ะ checkpoint ป่ะ อ๋อไม่ใช่ checkpoint ไป Only Up ที่บ้านอ๋อเกมมีวิ่งเกมมีวิ่งอยู่ อึ๊บ เอ้าไอ้เหี้ย ไม่เป็นไรนะเพื่อนไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรใครจะไปรู้ว่ารูนะมันตกได้อะไม่ย่อท้อไม่ย่อท้อฮึบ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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเอ้ยเอ้ยเอ้ย ใจเย็นเสียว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 ปั๊บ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  โอ้เอ้ยนายท้อเหรอเพื่อน เอ้ยเอ้ยอย่าท้ออย่าท้อมาเกมนี้ไม่ได้ยากอะไรมาเร็ว อึด เอานะ โคตรเร้าใจเลยว่ะ เรายืนได้ใช่ไหมไอ้ถังพวกนั้นเรายืนได้ใช่ไหมดักควายป่ะเนี่ยเอานะ อาบัตตะครับ แม่งดักจริงอะ <laughs> กูไม่อยากเล่นเลยมี Only Up Block ด้วยไหนอันนี้เป็นไงอันนี้เหมือนจริงกว่าไหมโอ้โหขนาดเพลงยังเหมือนไม่ต้องซื้อละ200อ่ะกด Shift Control เพื่อวิ่งมีกระโดดเกาะไหมไหนดูซิเล่นไงเล่นไงเฮ้ยมีกระโดดเกาะเหรอเฮ้ยมีกระโดดเกาะด้วย เจ็ดโก นี่แหละ Only Up ที่บ้านงั้น กูจะกองไหนนายนำดินายนำ เพี้ยนชิบหายเลย อะไรวะ เอาละกูไม่ใช่มนุษย์แล้วซื้อทำไม200 บาทนะใน Roblox ก็มี <laughs> มา เหมือนแต่มันไม่มี slow ใช่ไหมกูจะถึงแล้วไม่มีเด็กเล่น Free Fire ตรงนี้เหรอวะมาท่อนรกนี่ สบายเอ้ยโอ้โห ใจเย็นใจเย็นเอานายไปก่อนเลยไหนนายเล่ดูหน่อยเดี๋ยวนายไปไงอ่าฮะเขากระโดดจากทางซ้ายก่อน โอเค อ้าวเฮียแม่งตกไปแล้วเดินไปทางนี้ใช่ไหมกระโดดไงทีเนี้ย อู้เสียวเสียว อู้เสียวเสียวเสียวนายไปก่อนเลยไปก่อนเลย เก่งมาก เออเราไปด้วยเราไปด้วย เฮ้ย เหรียญนี้จะได้อะไรวะ จะได้อะไรวะ ได้วะโคตรมัน โคตรมัน
You won't ever make it to the top.
โอ้ ช้างนี่ก็มีเอออย่าทำให้กูท้อมันกล้ากระโดดกันได้เหรอวะใจมันถึงดิวะไปไปกระโดดก่อนกระโดดก่อน
Just go back down.
กูตื่นเต้นกูตื่นเต้น ไม่กล้าร้องเพลงเลยเกมแม่งเสียวอ่ะ <laughs> ตรงนี้ก็ดักควายเนี่ยเราต้องขึ้นด้านข้าง แล้วเราก็กระโดดปึ๊บปั๊บโอเคแล้วก็ไปตรงนั้นต่อ โอ้โหตึงจัดตึงจัดโรบูทมีหมดโอ้โหเจ๊เก่งเกิน เจ๊เก่งเกินเจ๊อ้าวคุณต้องใจเย็นนะเกมแพลตฟอร์มต้องใจเย็นเอ้ามาแล้วเตียงดึงดึงเราจะต้องวิ่งใช่ไหมเอานะ โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้ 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 มึงอย่าเพิ่ง ว่ากูมึงอย่าเพิ่ง
You won't ever make it to the top.
ว่ากู
Just go back down.
กูขึ้นไปได้อยู่แล้วมึงก็อยู่ได้แค่ นี้แหละมึงมันอ้วนไงมึงมันอ้วนเกมนี้ไม่มี
Why are you even trying anymore?
slow เกมนี้ยากกว่านะครับไม่มี slow ครับตัดสินใจรวดเดียวเฮ้ยเฮ้ยอย่าช้าอย่าช้ามา ใจเย็นๆครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง ครั้งที่หนึ่งครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง ครั้งที่หนึ่งครั้งที่หนึ่งฮึด ฮึบ อ้า ละบอโอ้แม่ง slow ไม่ได้ซาวแท็กของเกมทำให้ผมจะลงใจผมจะวิ่งด้วยความเร็วแล้วก็โดดลงมา ลาบออ้ามากูไม่กลัวอะไรแล้วตอนเนี้ยมันทำให้เรามีความกล้านะครับมาเธอมาด้วยกันมาด้วยกันเราจะ speedrun ไปด้วยกันนะเธอนะโว้ยเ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 อาเว้ยเว้ยเว้ยเราคือผู้ที่มีความฝันเราจะไต่ไปถึงชั้น99ให้ได้ ทำไมเธอต้องไปทางนั้นด้วยฉันไม่เข้าใจว่าทางนี้มันเร็วกว่า ใจเย็นใจเย็น ปั๊บโอ้ยังได้อยู่ยังได้อยู่ ยังได้อยู่ โอ้ โอเค ใจเย็นใจเย็นรอก่อนรอก่อน โอเคเดี๋ยวตกเดี๋ยวตก ปั๊บ ได้แล้ววะไปทางไหนดี jump across เหรอกลับไปทางนี้เหรอ มันต้องไปทางไหนวะเพื่อนมันต้องไปทางนู้นน่ะเดี๋ยวไปทางนี้เดี๋ยว เฮ้ยมึงจะเก่งเกินไปแล้ว นี่ไงมึงใจร้อนไงกูบอกแล้วเกมแพลตฟอร์มต้องใจเย็น ทงจีล่า อาบอ อ้อ วู้ โคตรมันเลยว่ะไอ้เหี้ยเว้ยโอ้โหใจเย็นๆอู้ใจเย็นๆโดดลงเตียงเหรอ เดี๋ยวนะเราจะโดดลงเตียงยังไงประตูตรงนี้มี โอ้เสียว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  เสียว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  เสียวเสียวเสียว ระบอระบอ ระบอระบอ ระบอ อ๋อมัน ทุกครั้งที่กระโดดด่ากูนี่ขมิบ จ้องจี้ล่ะ โอ้ยอุ้ยมัน วู้เอานะไปนะ เราจะไปทางนี้แล้วกันโอ้แต่ทางนี้ก็ยากอ่ะคุณผู้ชมทุกคนครับขอกำลังใจนะครับกดใจให้ผมครบ300,000ใจโดดลงครบ300,000ใจโดดลงนะครับเอานะ ซองจีล่ะโอ้ยากยากยาก ยากกว่าตรงนี้ ไปไงวะเนี่ย แตก
New air, new tee, new jeans, do you see?
เอาละมันมีเกมเกมหนึ่งที่ผมเล่นประจำเลยอันนี้ผมเรียกว่า Battlefield ที่บ้านถ้าคุณว่า Battle Bit สนุกแล้วอันเนี้ยแม่งยิ่งกว่า Battle Bit ดูคลาสปัจจุบันของผมนี่ครับปัจจุบันผม <laughs> เดี๋ยวผมแต่งตัวละครให้ดูจ่าดับเกงแดงนี่ก็ต้องเกงแดงแบบจี๊ดๆ <laughs> ผมบอกเลยว่าโคตรมันเล่นให้ดูมาเดี๋ยวมีวิ่งอันนี้เล่น King of the Hill นะครับยึดตรงนั้นนะ King of the Hill นี่ โอ้ยตัวระเบิด spot แล้วต้อง spot ศัตรูกด E spot ศัตรูเจอศัตรูแล้ว โอ้ย โดน spot โดน spot พอละ ปาระเบิด ปาระเบิดดัก โอ้ยโดนระเบิดไปดิได้ mortar แล้วได้ mortar strike แล้ว ยิงเลย โอ้โหตึงตึง ตึง วางระเบิดไปแล้ว มุดมดมุดมดโดดโดดยิงโดดโดดโดดเอ้ยปาระเบิดโดนว่ะเยโดหลบได้โอ้โหผมโคตร enjoy นะเว้ยโคตรสนุกเลยอ่ะยิงไก่มันชิบหายเลยโคตรโม้โคตรอันตราย